อยากได้ที่สุ่มผลจังเลย โอ้ย Robux ไม่พออีกแล้ว เมื่อไหร่จะพอวะ ผมขอแนะนำเฟซ่าช็อปบริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass อีกทั้งยังมีเกมต่างๆให้คุณเลือกซื้ออีกมากมาย ลิงก์ Facebook ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ อยู่ผมในเกม Roblox แบบที่มีชื่อว่า Bacon Sea นะครับ โอ้โห ผมเข้าเกมมาผมเห็นว่า มีคนเล่นนะครับ ก็เลยลองเข้ามาเล่นดูนะครับ เป็น map คนไทยนะครับ แน่นอนครับ เป็น map กาวเหมือนเดิม <laughs> ช่วงนี้ map กาวเยอะมาก แต่เราก็ยังหาเล่นกันนะครับ ตอนนี้นะครับเกมเลเวลตันอยู่ที่ห้าแสนห้าหมื่นนะครับ ตอนนี้มีดาบดำคาตานะ อิสะทาคิซาวะโอนะครับ ก็มีดาบเป็นโตเกียวกูนด้วย เออผลไม้ตอนนี้มีสั่นสะเทือนแสงพิษแบ็กมาน่าจะมีแค่นี้ นะครับ Z X C V Skill Q Dash กดไปมาสองครั้งกระโดด โอเค คนสร้างก็เป็นคนไทยนะครับ เกมกาวไม่กาวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับ ตรงนี้นะครับมีคาตานะขายนะครับ ราคา ห้าพัน นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับมีโอขายนะครับ แปดหมื่น ล้านนะครับ แล้วตรงนี้ อันนี้คือผลยาง อ่ามาซื้อไม่ได้ อันนี้คืออะไร บล็อกเป็นกล่องนะครับ เป็นกล่องดาบโยรุนะครับ ตรงนี้ นี่เดี๋ยวผมกาวไม่กาวเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดู ตอนนี้ผมเลเวลหนึ่งนะครับ มีเบลิสูนะ stack ผมไม่มีอะไรเลยนะ ตอนนี้ผมไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยจริงๆนะ ตอนนี้คือผมไม่ได้แบบว่าเป็น อ่า ยังไงอ่ะเขาไม่ได้ buff อะไรให้ผมเลยนะ ผมแบบเป็นผู้เล่นใหม่เข้ามาเล่นเลยนะครับ อ่ะ แล้วดูทุกคนดูนี่ เปิดฮาคิเกาะนะ กดเลขสองแล้วกดมาเราจะได้ฮาคิเกาะแบบนี้นะครับ เราถือดาบไม้มาครับ เรามาตีตัวนี้ครับ ตีหนึ่งทีครับ โบ๊ะ นี่ครับ ดู ดู ทุกคนดู ดู <laughs> แค่แบบตีตัวเริ่มอ่ะ แค่ตีตัวเริ่มดูเงิน ดู เอ็ก พี หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้าน ตอนนี้ผมมีเก้าร้อยล้านแล้วครับ โอเคครับ เราไปซื้อดาบโยรุกันดีกว่า เราจะได้กล่องมานะครับ แล้วก็กดใช้กล่องเราจะได้ดาบโยรุมา นี่มาแล้ว ดาบโยรุ ถ้าเราปิดฮาคิมันจะมีนี่อยู่ ก็ยังมีอยู่ ถึงเราจะเปิดปิดฮาคิ มันก็ยังจะมีแสงอยู่ โอ้โห เกมจะกาวไปไหน ฟัน skill ยังไม่มีนะตัวนี้ เอ้ย คาตานะบล็อก อ่ะ อ้าวดาบผมหาย เอ้ย คาตานะ คาตานะราคาอะไรห้าพันเอง โอ้ กลับไปเอาอันเดิมเลย อันนี้ดาบโยรุใช่ไหมเอ้ย เออว่ะ เราซื้อดาบอื่นดูไหม ตังพอไหมเนี่ย ไม่พอ โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ ตรงนี้นะครับ จะมีที่สุ่มผลปีศาจด้วย สุ่มผลใช้สองแสนห้านะครับ แต่เงินเรามีมหาศาลนะ ใช้ไปเถอะ ได้อะไรอะ คอมมอน อ่ะ มันเดะฮะ เกลือ ได้ซอล ได้เกลือ ทำไมเนี่ย ทำไมเขาให้เลเรามาวะ What What the fuck อะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรอิสะ ตังค์ไม่พอผมใช้ตังค์เยอะมากอะ เอางี้เดี๋ยวผมไป ฟาร์ม มาเออ หนึ่งช็อตหนึ่งช็อตเงินขึ้นรัวๆเงินขึ้นรัวๆครับจังหวะนี้ตี บอสเหรอบอสเหรอตี ตี ตีหมด โอ้โหฟาร์มเร็วมาก ตีแต่ว่ามันอาจจะถึงจุดจุดหนึ่งครับจุดที่แบบว่าเลเวลเราไม่ขึ้นในเกาะนี้แล้วอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมตีกัน ตี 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 นี่ผมมีเงินเยอะมากอะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้านตอนนี้ผมมีหนึ่งหมื่นแปดพันล้านเลยวะ รวยจังวะ ตอนนี้สองหมื่นล้านละ เวลขึ้นไม่หยุดเลยดู เวลขึ้นไม่หยุดเลยอ่ะ What the fuck ตอนนี้ผมจะมีสามหมื่นล้านละ โอเคตอนนี้ผมมีสามหมื่นล้านละ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะกลับไปเอาโยรุเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้นี่ผมซื้อได้ไหมวะนี่เท่าไหร่วะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านพันเอ้ยแปดหมื่นล้านซื้อได้ซื้อได้มามามาเอ้า ทำไมมันเฟลอ่ะ ตังค์ไม่พอเดี๋ยวนะหน่วยสิบร้อยพันหมื่น แสนล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นอ๋อ ผมตกเลขมันต้องแปดหมื่นล้านผมมีแค่สามหมื่น หล่อนอะไรวะ ผมผมงงอะไรวะโอเคเดี๋ยวขอฟาร์มก่อนแปดหมื่นใช่ไหมได้ได้ได้เออเบคอนแบท เฮ้ยตัวนั้นมีเจ้าทะเลด้วย เอ้าทำไมตัวตัว ตัวผมเป็นไรวะเอ้า เอ้ยเมื่อกี้ผมเห็นเจ้าทะเล เอ้ยอะไรอ่ะ มากุเซลผลลาวาเหรอเอ้ยไบกี้ปะเนี่ย น่าจะยังไม่เปิดขายนะตรงนี้ เออเรื่องของผลปีศาจนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูตรงนี้นะครับมีผลเควกนะครับแต่ว่ายังซื้อไม่ได้นะครับน่าจะแบบว่ายังไม่เปิดนะ ยังไม่เปิดให้ซื้อนะครับสำหรับผลเควก ผลที่ซื้อได้ตอนนี้นะครับจะมีนี่ผมพาไปดูตรงนี้นะจะมีผลแสงอยู่ นั่นอะไร starter สสฮะ stater โอ้ starter ก็เขียนผิดอะไรวะเนี่ย ตรงนี้มีผลแสงขายนะครับนี่ นี่กินแล้วกินดิงับงับ นี่ skill Light Beam โอ้โหแม่งโมเดลฟรีหมดเลยวะเนี่ย อันนี้แปดแสนแปดหมื่นเจ็ดพันล้านโอเค เดี๋ยวเราโอ้วะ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 เอาวะ นี่อ่ะยิง โอ้ยตี ตี ไอ้นี่ไม่ไหวว่ะโหดเกินเอ้ยเออว่ะถ้าผมอัพ stat ผมอาจจะไหวก็ได้ โอ้โห โอ้โหแล้ววันนี้กูจะอัพเต็มไหมเนี่ย อืมอัพเลือดกันเลือด โอ้โหตอนนี้เลือดผมเยอะมาก max แล้วเหรออะ max เร็วจังอะ max อะไรวะยังเหลือเยอะเลยนะ point อะตันแค่ห้าพันเองเหรอ เกมอะไรวะเนี่ย what the fuck ตอนนี้ผมเลเวลหมื่นหนึ่งแล้วอะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะลองสู้กับไอ้นี่อีกรอบ อืม อุ้ยตายเลย อุ้ย หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านล้านล้านโอ้โหตอนนี้ผมมีเงินล้านล้านครับทุกคนผมมีเงินล้านล้าน เจ้าทะเล เจ้าทะเลเจ้าทะเลไม่มีแรงเหรอวะทำไมตัวมันผอมอย่างเงี้ย ลองฆ่าลิจะได้อะไรวะ นี่อ่ะฟันฟันอ้าวตายแล้วเหรอ ฮะ ฮะ เอ้า มันเกิดใหม่เลือดร้อยเดียวเหรอเจ้าทะเล วัตโอ้ยเจ้าทะเลมันโง่จังวะ นู้นเกาะอะไรอ่ะเฮ้ยตัวนั้นมีเจ้าทะเลอีกตัวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเดินไปดูเกาะนั้นหน่อยดิ ลงน้ำไม่เป็นไรด้วยเออดีว่ะกูกินผลไปจะลงน้ำไม่เป็นอะไร เรือก็ไม่มี หรือว่ามีแต่หาไม่เจอ น่าจะมีแหละมั้งเรือมีเปล่าวะ โอ้ยมันจะจมอะไรขนาดนั้น นี่อะไรเนี่ย ไม่มีอะไร ตรงนี้มีเป็น เจ้าทะเลนะตรงนี้ เจ้าทะเล ยิง ยิง เลเวลขึ้นไม่หยุดเลยว่ะ เลเวลขึ้นไม่หยุดเลย Snow Island เนี่ยตรงนั้นมีอะไร เอ้ยอะไรแดงๆวะ ตรงนั้นคืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ Purchase Success เอ้า กิฟฟอนดาบ เอ้ยเยส ตรงนี้มีดาบกิฟฟอนขายด้วยว่ะ ข้างบนนี่มีอะไรวะ เอ้ยอะไรเนี่ยลอยได้ไงเนี่ยอะไรอ่ะ คืออะไรเนี่ยเนี่ย โอ้ไม่รู้อะ โอ้โหเลือด อุ้ยเวลหมื่นห้าเอ้ยไม่หมื่นห้าแสนห้าเหรอแสนมึงแสนห้าเหรอกู one shot อุ้ย มันตีผมทีเดียวตายเลย มันตีผมทีเดียวตายเลย มาซื้อโอเลยอ่ะ เดี๋ยวขอดูโมเดลดาบดิ เย็ด ไหนลองใช้ดิ ว้า เฮ้ยมันมีแบบเป็นสีสีด้วยเหรอเดี๋ยวไหนลองซื้อใหม่ดิ ซื้อใหม่ดูดิมันจะเป็นสีอื่นปะ สีฟ้ามีสีเดียว skill อะ skill ก็ไม่มี drop true ไหน drop ดิ drop โอ้ยเกมอะไรวะเนี่ย อันนี้คือดาบใช่ไหมกูเล่นเกมอะไรอยู่วะเนี่ยโตเกียวกูลเหรออันนี้อิสระไหนดูอิสระดิไหนดูอิสระอิสระโอ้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 ยตัวบั๊กไหนลองอิสระเอ้ยเย็ดกูเล่นเกมอะไรอยู่เนี่ยตรงนี้มันมีผลแบบว่าผลโหดด้วยอะแบบผลแรอะแต่ผมไม่เคยได้เลยอะเลเวลก็ยังขึ้นไม่หยุดเลยทุกคนเนี่ยเกลืออีกแล้วเออเกมเกมอะไรวะเนี่ยเล่นเกมอะไรอยู่โอเดี๋ยวครับโอเท่เยอะเอามาซื้อมาซื้อมาซื้อมาเกมโคตรกาวเลยอ่ามาผลแสงก็บินไม่ได้อืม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 ชอบคนชอบเกมเก่าๆกันใช่ไหมได้เอออุ้ยมันตีผมช็อตเดียวผมก็ตายเหมือนกันโอ้โหเงินเท่าไหร่วะเนี่ยหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านล้านล้านอ่ะก็ล้านล้านเท่าเดิมนี่หว่ามันจะนับใหม่ทำไมวะ stack มันนับไม่ได้แล้วหรออย่างนี้ผมก็โดนโดน one shot เลยดิแสดงว่าต้อง skill แบบระยะไกลครับปุ๊บนี่ skill ระยะไกลผมโคตรรวยอ่ะตอนนี้ผมรวยมากผมรวยมากตอนเนี้ยเออ <laughs> โอเคครับผมก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับใครชอบแบบเกาๆแบบนี้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเลยนะครับก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับโอ้โหตอนนี้เวลยังขึ้นไม่หยุดเลยอ่ะดูโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมเย่โอ้โคตรกาว